หมดชีวิตเธอน่าสนใจยิ่งนัก เธอเกิดมาด้วยความเพรียบพร้อมใช้ชีวิตอย่างปกติ แต่เมื่อเวลาผ่านไป หมดต้องประสบพบเจอกับปัญหาต่างๆ หมดถูกใช้งานหนัก เจอกับเรื่องราวเลวร้ายอย่างไม่คาดคิด หมดอ่อนล้าหมดเศร้าใจ ใครจะช่วยเธอได้
มด ลูกของฉัน
อย่าปล่อยให้มดลูกของคุณต้องเจอกับปัญหา ดูแลด้วยยุนฮียุนฮีดูแลคุณผู้หญิงจากภายในด้วยสรรพคุณจากสมุนไพรไทยแท้ๆบำรุงเลือดแก้ไมเกรนปรับสมดุลฮอร์โมนเพศหญิงกระชับช่องคลอดแก้ตกขาวคันหีกลิ่นอาการวัยทองหรือปวดท้องประจำเดือนพิสูจน์แล้วจากผู้ใช้จริงเห็นผลไวปลอดภัยแน่นอนยุนฮีผู้หญิงใช้ผู้ชายชอบหาซื้อได้แล้วที่ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่านยุนฮีผลิตภัณฑ์คุณภาพจากคิมยอง